ครับเรือของหล่มเก่าครับ ที่จะนำเรือไปเก็บนะครับชิดฝั่งไว้ รอบชิงชนะเลิศเที่ยวที่สองกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ เรือหล่มเก่าชิดฝั่งไว้ออกมาแล้วครับออกมาแล้วพี่น้องเสียงจักรยานดังขึ้นเทวดาก็ยังสะดุ้งเรือก็พุ่งออกมาแล้วในร่องน้ำแดงองค์การบริหารส่วนตำบลวังบานพบกับเทศบาลตำบลหล่มเก่าในร่องน้ำน้ำเงินในรอบชิงชนะเลิศเที่ยวที่สอง
ครับตอนนี้ครับเรือจากเทศบาลครับพายมาเรื่อยๆครับวังบานก็ยังพายมาเรื่อยๆครับยังไม่อัดยังไม่หมดยังไม่มีครับพายกันมาเรื่อยๆครับตอนนี้ครับ
ไป คุยนัวหัวม่วนกันไปครับระหว่างทางถ้ามีขนมก็คงจะยื่นให้กันกินแล้วครับ
เออ โอ้ยกินน้ำก่อนบอตอนนี้ดูซิว่าครับร้อยเมตรสุดท้ายจะชูหรือไม่
เออร้อยเมตรสุดท้ายจะจะ
นะครับจะสับจะบดจะบี้จะขยี้หรือไม่ในร้อยเมตรสุดท้ายตอนนี้ครับเทศบาลหล่มเก่า ร่องน้ำน้ำเงินครับใช้เรือนางพญาพลับพึงไพร
ครับก็ ดูวังบานครับชิด ตัว
ชิดลูกมาแล้วครับหนุ่มเมืองเพชรครับวังบาท
ครับหล่มเก่าว่ายังไงเอ่ยครับ
เคาะแล้วครับเทศบาลหล่มเก่าเคาะแล้วครับโชว์แล้วครับสับแล้วครับ
พร้อม ครับร้อยเมตรสุดท้ายครับหล่มเก่าเคาะวังบานเคาะ
เริ่มแล้วครับเอาเคาะแล้ววางบานเคาะแล้วหล่มเก่าเคาะแล้ววางไงครับหล่มเก่านี้หล่มเก่านี้ครับตอนนี้เทศบาลหล่มเก่าครับอัดแล้วครับอัดเต็มที่อัดเต็มที่โชว์เต็มที่ครับใส่ไม่ยั้งใส่ไม่ยั้งทั้งหมดทั้งทั้งอัดเต็มที่ครับเต็มที่แล้
ไป โอ้ยเอ้า ในอำเภอมาเชียร์ครับวาย
ว
โอ้ย
ก็
ไปสองเที่ยวไม่เหลียวแลครับ
ลอยลำ เข้าเส้นชัย สองเที่ยว
ไม่เหลียวแล
ทีมจ็อบทันที
ล่องน้ำน้ำเงินครับองค์การเทศบาลตำบลหล่มเก่าคว้าชัยชนะในประเภททีมชาย
ในโอกาส
ในประเภทสามสิบฝีพายปีนี้ครับไปครอง
ใน ครับครับ ก็หวังบานก็ถือว่ามาเต็มที่ครับวันนี้
ครับ วังบาน มาเต็มที่แล้วครับ
ครับได้
สองวันไม่มามาอุบเอาวันเดียวเข้าชิงนี่ถือว่าสุดยอดครับ
ครับก็เป็น
อันดับสองได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลวังบาน อันดับสามได้แก่องค์การบริหารตำบลหล่มเก่า อันดับสี่องค์การบริหารตำบลนาซำ อันดับห้าองค์การบริหารตำบลตาดกลอยบริหารตำบลนาเกาะครับ
ครับก็
ก็ขอแสดงความดีใจ นะครับกับเรือที่ชนะและขอให้เป็นกำลังใจกับเรือที่พ่ายแพ้ทุกลำครับ
ครับและสำหรับในปีนี้ครับ
ในปีหน้าฟ้าใหม่เราคงจะพ้อกันที่สนามแห่งนี้
นี่ครับเป็นเรือของผู้ชนะนะครับ
อีกเช่นเคยนะครับนะฮะ
ทุกคนทุกท่านไม่ล้มหายตายจากกันไปเสียก่อนนะครับ
ครับก็คำพูดใดครับที่พูดไปแล้วนะครับ
ครับก็
อาจจะไม่เหมาะสมไม่ไพเราะต้องขอประทานอภัยด้วย
ครับ
ครับถือว่าเป็นการสร้างบรรยากาศ
นะครับเรียนเชิญประชาสัมพันธ์ไปทางเสียงตามสาย ให้กับทีมเรือทุกทีมครับ ได้มาพร้อมกันที่
นาเกาะค่ะ เฮตาดกล้อย เฮ
ผมรู้แล้วทำไมหมอจ้อมาอยู่อบตนาสามกับท่านประหลัดอ่ะ โอ้ยรู้ซึ้งแก่ใจวันนี้แหละ
หนึ่งจุดสอง ประเภทประเภททีมผสมหกทีม หนึ่งจุดสาม อำเภอหล่มเก่า ที่ให้การสนับสนุนการจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระ รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีกราบเรียนเชิญครับ
ผลการแข่งขัน เรือยาวของอำเภอหล่มเก่า ได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทเสียงปรบมือกับชุมชนบ้านวังเวิร์นครับบ้านวังเวิร์น
เย้
พร้อมถ้วยรางวัลจากท่านเสกศักดิ์
ด้วยนะคะ
เก่งพูนครับ พักผ่อนเอ
วันเด็ก
ปีหน้าจะส่ง A B C เอาให้ครบทั้งสี่ทีม
ความไม่ตกใช่ไหมรางวัลไม่ต้องให้ใครนะคะก็ขอแสดงความยินดีนะคะ
โอ้โหปีนี้มาแรงทีมงานหมอน้ำมาแรง
สุดยอด
ทหารส่วนตำบลศิลา
สุดยอดมากเลยนะคะก็ขอแสดงความยินดีค่ะ
ท่านท่านคุ้มครองมากครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศิลา เดี๋ยวรอรอถ้วยรางวัลมีถ้วยรางวัลไหม
ท่านนายกเทศมนตรีมาแต่ท่านจะรับไหมเพราะเทศมนตรีอยู่ข้างหลังโอเคเยี่ยมค่ะเยี่ยม
อ๋อ ยัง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 ไม่โชว์ตัวยังไม่โชว์ตัวพร้อมทีมงานเชิญครับ
สุดยอดมากเลยนะคะขอแสดงความยินดีนะคะกับอบตบ้านนะคะ
ถ้วยรางวัลพร้อมด้วยเงินหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท โอ้โหสุดยอดจริงๆครับทีนี้
เข้มแข็งเข้มแข็ง
หลมเก่า มาแล้วหลมเก่า เชิญท่านนายกเชิญท่านรองท่านเจ้าหน้าที่บุคลากรทุกท่าน จะได้ลงพันจงพรครับทีมงานอบตหล่มเก่า ท่านต่อต้นทั้งทีมงานโอ้โหเข้มแข็ง บริหารส่วนตำบล หล่มเก่า มาแล้วครับ ท่านนายกจะได้ลงพันจงพรครับ
นายกชัยรงค์ ยิ้มเป้งเลยนะคะท่านนายกเจนนะคะสุดยอดมาก
รางวัลหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทพร้อมถ้วยรางวัล
พอประหลัดนะคะมาด้วย
ขอบคุณประกบประกบไม่เคยทิ้งกัน ประเภท
สามสิบฝีพาย
สามสิบฝีพายประเภทที่ผสม รางวัลชนะเลิศหนึ่งหมื่นสามพันบาทพร้อมถ้วยชนะเลิศ ได้แก่ทีม
แทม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 
ที่ลงไปถูกแท้ เทศบาลตำบลหล่มเก่า
สุดยอดจริงๆเข้มแข็งเข้มแข็งโอ้โห อ่ะนั่งก็ได้ลูกนั่ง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 อ่ะนั่งนั่งนั่ง
นี่นี่มาแล้วทีมเข้มแข็งมาแล้ว
ค่ะนั่งด้วยเออ
รางวัลชนะเลิศ พร้อมเงินรางวัลหนึ่งหมื่นสามพันบาท
นี่ค่ะ
อ๋อนี่แหละนี่แหละโอ้โห
สุดยอด
ชุดใหญ่เทศบาลบานชุดใหญ่ท่านรองท่านรองท่านรองกรมท่านรองกรมท่านเชิญ
รองมาแล้วรองมาแล้วเทศมนตรีอยู่ก่อนก็ได้ค่ะท่านรองมา
ท่านที่ปรึกษาท่านสทพร้อมทีมงาน
นายกด้วยกำนันด้วยใช่ไหมเนี่ย ยินดีด้วยนะคะปลัดด้วยนะคะ เก้าพัน บาทนะคะสามสิบฝีพาย
พร้อมถ้วยรางวัล ทีมที่ได้รับเงินรางวัลและถ้วยรางวัลนี้ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบล วังบานครับวังบานวังบานเชิญพี่น้องวังบาน มาแล้วครับท่านกำนัน ท่านเจ้าหน้าที่จากอบตวังบานครับ ทีมงานเข้มแข็งอบตวังบานรับเงินหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ชนะเลิศการแข่งขัน เรือยาวสามสิบฝีพายประเภททีมชายในการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่หกสิบห้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศพร้อมด้วยเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทพร้อมถ้วยชนะเลิศได้แก่
แทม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 
ทีมเทศบาลตำบลหล่มเก่า ยินดีกับทางเทศบาลทางท่านนายกสมาคมข้อง ทางท่านรองนายกทางท่านสมาชิกทางท่านเจ้าหน้าที่ทีมบริหารจากเทศบาลตำบลหล่มเก่า
สุดยอดจริงๆเลยนะคะ
เอามาแล้วครับสุดยอดทีมงานเทศบาลตำบลหล่มเก่าได้รับรางวัลชนะเลิศ เงินรางวัลหนึ่งหมื่นสี่พันบาทพร้อมถ้วยรางวัลชนะเลิศในปีนี้ไป อย่างสมภาคภูมินะครับ
สุดยอดนะคะแสดงความยินดีด้วยค่ะ
แสดงความยินดีการแข่งขันทั้งประเภททีมหญิง ประเภททีมผสมและประเภททีมชายซึ่งการแข่งขันในปีนี้ได้เสร็จสิ้นลงแล้วทีมเรือที่ได้รับรางวัล สมเด็จพระธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีการแข่งขันเรือยาวอำเภอหล่มเก่าครั้งที่หกสิบห้าพระราชทานในปีนี้ เสียงปรบมือแสดงความยินดีกับทีมเทศบาลตำบลหล่มเก่า ท่านนายกสมาคมข้อง เสียงปรบมือนี้จะกึกก้องอยู่ในหัวใจ ของพี่น้องชาวอำเภอหล่มเก่าพี่น้องชาวเทศบาลตำบลหล่มเก่าไม่รู้ลืมที่ทีมเรือของเทศบาลตำบลหล่มเก่า ได้รับรางวัลทรงคุณค่าได้รับรางวัล ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ หกสิบห้า ในปีนี้ซึ่งจบยินดีแสดงความยินดีกับทีมบริหารกับทีมเรือทุกท่านและก็ทางกองเชียร์พี่น้องทุกท่านที่ให้กำลังแรงใจนะครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับเทศบาลตำบลหล่มเก่าค่ะ และณโอกาสนี้นะคะ ท่านสสบุญชัยกิติธราทรัพย์นะคะจะมอบเงินสนับสนุนในการจัดการแข่งขัน แข่งเรือยาวของอำเภอหล่มเก่าเรานะคะตัวแทนผู้รับมอบก็คือท่านนายก
ทุกท่านทุกคนนะครับแสดงความยิน ขอเสียงปรบมือแสดงความดีกับเทศบาลตำบลหล่มเก่าอีกครั้งหนึ่งครับโอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดปีนี้ทีมเทศบาลหล่มเก่า แน่นอนมากครับปีหน้าจะมาป้องกันแชมป์ได้หรือไม่ทีมใดจะพิชิตต่อไปครับองค์การบริหารส่วนตำบลหล่มเก่าเรียนเชิญครับ
สาวบัวเพอต้องขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆบ่ต้อง ขอมีหน่อยความเพียงหมดลอยได้มาเถอะนะมาเถอะนะ ขอให้รวยรวยมาแต่ละนานมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวย ผู้สาว ผู้สาวบ่เพอก็เสียน้อยแล้วบ่ได้แหลกเลวทำเร็วอย่างใดแค่ที่ละ สักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่เขามาผ่อนคลายผ่อน